ไผน้อยๆ นั่งอยู่นี่ฮะ ไผน้อยๆ นั่งอยู่นี่นะ ลูกไผนี่นะ โห มันเบิ่งยูทูบเก่งขนาดเลย ฮะ ไอ้แดงก็นั่งนำกันเป็นหมู่กัน ฮะ ไอ้แดงก็นั่งเป็นหมู่นำกัน เจ้าก็เป็นหมู่นำไอ้แดง โห มันเก่งขนาดเบิ่งยูทูบก็ได้ พุ้นน่ะ คนน้อยๆ นี่เก่งขนาดเลย เดี๋ยวมาเบิ่งทางหน้าเด้อ ขอถ่ายรูปทางหน้าเด้อ ขอถ่ายรูปเบิ่งทางหน้า นะ ทางหน้าเด้นี่นะ เบิ่งทางหน้าเด้นี่นะ หลานสาวไผนี่นะ ฮะ หลานสาวไผนี่ ฮะ <laughs> ยิ้มอยู่ฮะ อีนางยิ้มอยู่ฮะ โอ้ บ่ให้ไปถ่าย บ่ให้ถ่ายอีก ย้านบ่ล่ะ ย้านกล้องบ่ล่ะ อีนางย้านกล้องบ่ ฮะ อีนางย้านกล้อง ไอ้แดงนี่บ่ย้านกล้องบ่ ไอ้แดง อ่ะ แดงบ่ย้านกล้องบ่ ฮะ นั่งเป็นหมู่น้องบ่ ฮะ นั่งเป็นหมู่น้องบ่ล่ะ ฮะ ฮะ อันนี้น้องก็นั่งอยู่นี่ล่ะ ที่เบิ่งยูทูบเฉย น้องก็ดี นี่แหละ <laughs> ไอ้แดงก็นั่งไปอยู่ กินข้าวแล้วบ่แดง ฮะ ใช่ผู้นั่งเด็ดอ่ะ ผู้ตัดขนไปทางไหนละ ผู้ตัดขนไปทางไหนละ ผู้ตัดขนไปลี้แล้วบ่ อ้ายนั่นลี้แล้วบ่ อ้ายนั่นน่ะ
จักมันไปทางไหน
คือว่าตัดขนเพิ่นเมื่อกี้น่ะ ไปปะก่อนเด้อ ไปปะคนก่อนเด้อ ปะคนก่อนเด้อ จ๊ะ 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 ถ่ายให้ลุงบัวเบิ่งเด้อ ลุงบัวอเมริกาเบิ่งเด้อ โอ้ มันบ่สนใจนำเฮาเลยตอนนี้นะ ฮะแดง บ่สนใจเลย ไปก็ไปปะก่อนซั่นนะ ฮะเด้
ขี่รถไฟฟ้าอีกบ่
ฮะ
จะขี่รถไฟฟ้าไปอีกบ่
ไปมาแล้ว ขับรถมือเบื้องเดียว บ่อยากกล้า ย้านล้ม เอา อ้ายนี่มาละ เขาตัดขนให้บ่เมื่อกี้น่ะ เขาตัดขนปกความฮ้อนออกบ่ โอ้โห มันเปื้อนแล้ว ขนมันยาว ไปเกือกขี้ฝุ่นมา มันก็เปื้อนแหละ ฮะ จ๊ะ กินข้าวแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ โอ้ นอนซะสนะ มันนอนแบบนี้ตัวนี้นะ มันเย็น พื้นมันเย็น ไปละ นี่สองโตนี่นะ สองโตเป็นหมู่นางน้อย โอ้ สามโตพุ้นน่ะ สามโตมาพบกันแล้วนี่ สามโตพุ้นน่ะ ฮะ สิไปไสล่ะ สิพากันไปไส ฮะ สามโตพุ้นน่ะ สิปากันไปทางไหนล่ะ โอ้ มีผู้บ่าวผู้สาวมาจูบแก้มกันอยู่นี่นะ เอา พวกเจ้าม่วนซะ ข้อยสิไปบ่อนใหม่ ข้อยสิไปถ่ายวิดีโอเล่น มาหยอกหลานน้อยเขาก็นอน หลานน้อยเขาไม่ได้เฮ็ดหยัง มันนั่งผู้เดียวนี่นะ แดงก็บ่มาเล่นน้ำ ฮะ แดงก็บ่มาเล่นน้ำ โอ้ มื้อนี้เอา บ่ฮ้อนแต่บ่แดด แดดแต่ฮ้อน บ่แดดแต่ฮ้อน ท้องฟ้าเอา คือฝนสิตก เอา เบิดเท่านั้นละ ต่อไปคลิปหน้า คลิปนี้จบไปซะก่อน เออ มันกินน้ำ มันก็หิวน้ำคือกันตัวนี้น่ะ ตัวนี้กินข้าวนำคนนี่น่ะ โอ้ ป้อนข้าวเสย บ่เคยเห็นนะตัวนี้กินข้าว แล้วไม่กินหญ้า บัดนี้กินข้าวบัดนี้น่ะ เออ มันก็อิ่มท้องมาแล้วกินข้าวน่ะสิ <laughs> เออ แปลก ตัวนี้กินข้าว กินข้าวนำคน
มันบ่มีหยัง มันค่ำแหละ
ว่าสิบุญบ่
บ่ หาเอื้อยสาวหมวย
เอ๊ะ
เข้ามา
เบิด เบิดเลย ปั้นบักใหญ่เลย เบิดเลย
มันอิ่มอยู่บ่ล่ะ
บ่ฮู้นำมันแล้ว
เอามาให้มันอิ่มสิ
เบิดเลย
ไปกินน้ำนำแม่น่ะ นี่น้ำน่ะ เอาน้ำมาอีก หลานเขยเอาน้ำมาอีก อีนางเอาน้ำให้มันอีก น้ำมันอีก มันหิว มันกินน้ำให้มันน้ำ มันสิหา มันไล่กินนำคนได้เนี่ยนะ ตัวนี้นะ มันไล่กินนำคนได้เนี่ยนะ สิ มันไล่กินนำคนแล้วมันจะกินข้าวเลยนะ หมามีเขาเลยนะ <laughs> หมามีเขาเลยนะ หมายังมีเขากินข้าวนำคนเฉย แปลก แปลก หมาตัวนี้ <laughs> มันจะกินนำเจ้าได้อะ หมามันจะต้องการอาหารคือกัน ตัวนี้ก็ดี หมาแท้ตัวนี้นะ แม่นบ่ ไปละ ไปละ โอ้ มันจะกินน้ำเนี่ย หิวน้ำแล้ว เตรียมแล้วบ่ ไปบ่ล่ะ
ไปแล้ว เข้าบ้านมัน เจ้าขับเองแล้ว
เออ
ว่าให้เพิ่นถ่ายรูปเจ้า
ตัวนี้ก็หมา ตัวนี้หมาคนเนี่ยนะ อันนี้ก็หมาคน หมามีเขานี่นะ <laughs> หมามีเขา อันนี้ก็หมามีเขา หมาน้อยหมาใหญ่อันนี้นะ โอ้ หมานี่ก็หมามีเขา บ่มีเขาตัวนี้นะ <laughs> หมาตัวนี้บ่มีเขาเลยนะ หาแต่อยากยอกกินคนตัวนี้นะ หากินอาหารนำคน ตัวนี้น่ะกินหญ้าตัวนี้นะ ฮะ ตัวนี้กินหญ้าบ่ ฮะ หมาตัวนี้กินหญ้าบ่ หมาตัวนี้นะ <laughs> หมามีเขาด้วยนี่นะ เออ หมานี่มีเขาก็เป็นหมาเนี่ยนะ มีเขามีหาง หากินหญ้าบ่ได้กินข้าว <laughs> ไปละ บ่กลับมาบ่ล่ะ กลับมาไว มาเกาหูให้ เข้าไปเอา คิดว่าอาบน้ำล่ะ อาบน้ำให้มันอยู่บ่
บ่แล้ว มันอาบบ่ได้ คันหมานี่อาบได้อยู่ แบ้มันอาบน้ำแล้ว
ตัวนี้บ่อาบ ตัวนี้นะ
มันบ่อาบได้
เออ ไปล่ะ เอามาดู หมามีเขานะ
ไปดิ
มา ไวๆ เอาหมามีเขามาดูล่ะ มันบ่มาซ้ำ มันย้านเฮาเกาหัวให้มัน มา มา นี่มันกำลังมา
รอมาไม่นั่งให้ลูก
เออ มาแล้ว
เอาข้าวมาให้แม่นะ ข้าวมาให้ไผ
เอ้ย บ่แล้ว มันก็เรา
<laughs>
ภาษาเราซื่อ
มันหมามีเขาตัวนี้น่ะ ฮะ หมามีเขา แต่บ่กินข้าว กินแต่หญ้า กินน้ำนมคืองัวน้อยบ่ ฮะ <laughs> ไปละ
เออ เห็นไข่ที่เขา
ตัวนี้ได้ หมาตัวนี้ได้นะ หมาตัวนี้หยอกคนตัวนี้นะ ฮะ
หยอกแล้ว
หยอกคนตัวนี้นะ บ่ หยอกคน หมาตัวนี้หยอกคน มักหยอกคนเนี่ยนะ หางจุกจุกจุก ฮะ หมาตัวนี้หยอกคน ฮะ หมาตัวนี้มีเขาไปทางไหนแล้วล่ะ ไป หมามีเขานะ <laughs>
กะยาข่อยก็ให้ฤทธิ์ เจ้าจะถามมาเรื่องของข่อยตัวเจ้านะ
เออ บ่ตัวนั้นดอก ตัวนี้มันตัวหยังนี่ ตัวนี้นะฮะ
เอาเงิน
หมาน้อยบ่เนี่ยนะ หมาน้อย หมาน้อยกินหญ้าบ่เนี่ยนะ ฮะ หมาน้อยกินหญ้า กิน โอ้ย มันอยู่นำคนนั่นน่ะ ลูกคนนั่นน่ะ หางสี่ขา <laughs> ลูกคนสี่ขา
ผู้เจ้าเป็นลูกมันฮ้องก่อนเลยนะ
ฮะ
แอ๊กแอ๊ก อยากกินนมเนี่ย ข่อยปาเขาก็มันเงินเป็นล้านกว่ากีบเลยเด้
โอ้
ข่อยเลยอย่าปะหญ้า
เป็นลูกคนได้กินหญ้าแล้วมันอยู่นำคน ฮะ แป๊ะบ่ หิวมาแป๊ะบ่
โอ้ย มันฮ้องกว่าคน
<laughs>
ฮ้อง
แป๊ะ
ซ้ำแม่
แป๊ะ มาพี่ดูล่ะ เป็นหมาน้อย หมาน้อยกินหญ้า <laughs> มันไปแล้ว มันย้านเฮาจับหัวมัน ฝนย่างไปละ เจ้า ไอ้ขาวสู้ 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 ไอ้ดำสู้ เอาไปได้ไหมสู้น่ะ ฮะ เยี่ยวแตกออกบ่นี่น่ะ ฮะ ฮะ เจ้าคือบ่สู้เขาเหรอ โตขาวมา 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 มีไก่น้อยอยู่ในเฮือนเนี่ยสองโต ไก่พันธุ์เตี้ย ไก่พันธุ์เตี้ย สองโต หากเอามาแต่บ่อนอื่น เอามาเลี้ยง ไก่พันธุ์เตี้ยเลยนะ <laughs> ไก่พันธุ์เตี้ยน้อยๆ ไก่พันธุ์เตี้ยเป็นหมู่หลานน้อยนี้ <laughs>